ใครบอกให้มึงตีเห็นไหมบอกแล้ว
เขาเรียกว่าเป็นการสั่งสอน เรื่องราคาทีนี้เราตบอีกทีหนึ่งนะถ้าเป็น
มึงต้องรอให้มัน raid ก่อนอ่ะมึงต้องรอให้แบบ
ถ้าเอาจริงๆอ่ะ
raid หมู่บ้านลุงถึงจะหายโกรธแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องเลทก็ได้
โอ้ทางใหม่
เดี๋ยวเอาตัวลูกมันเลย
อืม
เดี๋ยวเทรดกับตัวลูกมัน
อ่ะแป๊บนะลงทางทางไหนต่อ
ไม่เป็นไรกูมีรองเท้า
ถ้าใครมันวางอะไรเนี่ย
กูมีรองเท้า ไอ้ก้ามันวางไว้เองแหละไอ้ก้ามันไม่รู้จะทำอะไรดี
อุ้ย วางทำลายหิมะแล้ว
ไอ้ก้าอยู่ไหนแล้วมาเปิดไอ้นี่ไหม
ทำไมของมันรกจังวะ
มา
หาของยาก
เปิดงานประตูมิติไหม
ยังไม่ได้อ่านเลย
เปิดประตูมิติพร้อมกันไหมกูอัดนานๆแล้วแหละอัดตั้งแต่แม่งขนเจเมื่อกี้นี่แหละ
อันนี้กล่องอาหารแล้วกันนะ
เอ้ยเราจะทำอย่างนี้ไหมเราทำอย่างนี้ไหมนัดฟ้าผ่าไหมแบบเปิดงานแบบใหม่อะฟ้าผ่าลงมา
จึ๊บ ฟ้าผ่าก็ต้องใช้คำสั่งซัมมอนเอาสิ
ให้มันฟ้าผ่า
เพราะว่าถ้าใช้ฟ้าผ่าเองมันก็ยากอยู่แหละเพราะว่า มันไม่มีฟ้าผ่าบนข้างบนสิ
ก็มันเป็นก็เราสร้างบ้านบนหิมะมันจะฟ้าผ่าได้ไงวะ
ลอง วิธีการเปิดงานแบบใหม่
นี่
บังอย่าบังสินะแก
บุคคลที่3แล้วเนี่ย
มาดูกันนะครับจึ๊บ รอแป๊บหนึ่งมันนาน
นี่ไงเปิดงานแบบใหม่ไปเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อี
เออ EP 2
ขออยู่บ้านนะ
EP 2ไม่วางให้ด้วยกระตุก
ไม่วาร์ปวะ ไม่วาร์ปอ่ะแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งอ่ะอยู่ใช่ไหม
อัดตั้งนานแล้วอัดตั้งแต่ขนเจเมื่อกี้แล้ว
แต่ขอแป๊บนึง
แบบนัด
เหมือนทองเหมือนทองจะถูกฟ้าผ่าหายไปเลย
นะ
ทำไมต้องทำที่ปั๊มลาวา
ต้องทำ
เออเพราะ
เพราะว่าอนาคต็เราจะใช้ลาวาเป็นเชื้อเพลิง
ก ใช่
เทคโนโลยี
เออพลังแห่งเทคโนโลยี
แก๊สอยู่ไหนแก๊สอยู่ไหน
คนดูบอก
คุ้มไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
Piglin ทำไม
ซอม
อ๋อ Piglin enchant เหรอ Piglin enchant Piglin ถือดาบ
ซอมบี้ไฟพิกลินทำไมก็ต้องเอนชาน
enchant 2ตัวเลย
วัดก้าไปทำบ้านให้
ใช่
NPC
แบกบล็อกไป
มีบล็อกอยู่โอเคเจอแล้ว
อ้ายไม้น้อยจังวะ
มาเดี๋ยวเรามาขุด Netherite กัน Nether quartz ไม่ใช่ Netherite
เดี๋ยวคาบขวานก่อน
อืม เฮ้ยแก๊สแก๊ส
Gas, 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 and from the sun the gas. Tonight you find to be the winner.
เฮ้ย อุ้ยโอ้ย มาสิ โอ้ย
And wanna race my car. Do you like
ทำไม ตบไม่โดนวะ
my car?
Do you like Minecraft?
จะไม่ไรเพราะไอ้แก๊สเนี่ยพอตบไม่โดนเนี่ย
<laughs>
อื้อ ตบหลบ
เอาถังออกดีกว่านี่มันเดี๋ยวน้ำหาย
ตบยังไงให้โดนวะ ตบยังไงให้โดนวะ
ก็ตบให้โดน
เมื่อกี้ซอมบี้ไฟพิกเล่นได้บีไปหนึ่งตัว จะบอกนะว่าเซิร์ฟมัน ping เพราะว่าตบไม่โดนทั้งเม็ดเลย
ใช่เซิร์ฟโคตร ping เลย บางครั้งก็ ping บางครั้งก็ไม่ ping
เอ๊ะตบระยะไกลก็ได้ ไม่ ไปละ เดี๋ยวเข้า
อ้าว ข้าเกลียดท่าน
ก็เกียร์ท่อนอ้าวเกิดตรงไหนวะ อ้าว
อ้าวของหาย
ทำไมของหายวะ อ้าวของหาย
ข้าเกลียดท่านโอบิวัน
ของกูหายหมดตัวเลย
ร้อย
ไอ้นัท กูเกลียดมึง
โทษโทษโทษใครมาตั้งคำสั่งให้มันปิดวะเนี่ย เดี๋ยว จำนะ
กูหล่นลาวาด้วยนั่นน่ะ หายหมดตัวเลยนั่นน่ะดาไอ้เหี้ยที่ขุดเพชรกู
ใช่
เอ้ยไอ้ปั๊บ ดาบ lightsaber ตกลาวา
ข้าเกลียดท่าน
ข้าเก็บแท้ถูกก็มาแล้ว
ข้ารักเจ้า
แต่กูไม่รักมึง
ก็เกลียดท่าน
ไอ้เหี้ย
ตูม
ไม้แม่งก็ไม่มีด้วยนะสัส เหล็กก็ไม่มีสัสไม่มีอะไรเลย
โยกคนที่เป็นผู้นำสมดุลมาสู่พลังไม่แท้จริงเอาไว้ในความมืด
ก็
กูทิ้งลงลาวาหมดแล้วไอ้เหี้ย
อาราคิน
ทิ้งลงลาวาหมดแล้วความมืดที่อะไร
พลังแห่งความมืดได้จางหายไป กันเลยทีเดียวเชียว